อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนมะละกอกันบ้าง จุดนี้ไปกันที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก เขาเจอปัญหาเรื่องราคาแล้วก็การส่งขายในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เหมือนกันเลยนะคะ คุณชวลิตวิกุลขัยกิจลงพื้นที่คุยกับชาวสวนมะละกอค่ะ
ส่วนตัวผมเองนะครับปลูกไว้ประมาณสิบไร่นะครับ ตอนนี้ แม่ค้าก็ไม่รับซื้อนะครับ เนื่องจาก ราคาตกต่ำนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
ส่วนหนึ่งที่ขายไม่ได้แล้วเอาไปทำอะไรได้ได้บ้าง
ก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปรับประทานนะครับ ก็เอาไปทำกับข้าวบ้างตำส้มตำบ้างใครอยากได้ผมก็นำไปให้ชาวบ้านนะครับใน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 ป้อมชลบอะไรนะทำกับข้าวกินนะครับช่วงช่วงช่วงกักด่านนะครับ
แจกก็แล้วแบ่งกันกินก็แล้วเหลือเยอะอยู่ดีนะคะ ทางคุณชวลิตยังปักหมุดรายงานภาพเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่าจุดนี้ค่ะเฉพาะสวนของคุณอนุชาที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ แขกนวลดำเนินอันนี้ชื่อพันธุ์เขาแขกนวลดำเนินนะคะ พร้อมเก็บอยู่ประมาณสักสิบตัน คุณผู้ชมสิบตันคิดเป็นกิโลกรัมก็หมื่นกิโลนะคะ มีผลผลิตเร็วด้วยค่ะปีนี้แถมเจอราคาถูกกิโลกรัมละสองบาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเจอสถานการณ์เดียวกันกับสับปะรดเมื่อสักครู่เลยก็คือพ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าไปรับซื้อถึงหน้าสวน ตอนนี้ลงทุนไปแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นบาท หันซ้ายเลี้ยวขวาว่าโอ้ไม่มีใครเยียวยาเลยนะคะ แม้จะขาดทุนแต่ก็อยากจะให้ผลผลิตเหล่านี้ไปถึงมือผู้บริโภค เขาบอกดีกว่าปล่อยทิ้งค่ะสำหรับพื้นที่จุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ ในพื้นที่จังหวัดตากตำบลรวมไทยพัฒนา เขาบอกมีเกษตรกรที่ปลูกมะละกอประมาณสักร้อยกว่าไร่กำลังได้ผลผลิตเยอะในช่วงนี้แล้วออกมาแบบพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อไปได้ เพราะว่ามะละกอพันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์แขกนวลดำเนินเขาบอกตลาดอีสานสนใจคือปลูกที่ตากแต่ตลาดอีสานสนใจ เพราะเป็นพันธุ์ที่ตำส้มตำอร่อยตำส้มตำได้ดีคือเป็นมะละกอกินดิบนะคะ ดังนั้นตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายส้มตำกันอยู่ลองติดต่อไปนะคะ ที่ชุมชนนี้เผื่อว่าจะได้มะละกอราคาถูก แล้วก็เป็นการช่วยเกษตรกรในช่วงนี้ด้วยค่ะ